สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป หก ทุกๆคนค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะสอนทั้งหมด สอง ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เราก็มาอ่านคำพื้นฐานไปพร้อมๆกันก่อน แล้วก็อย่าลืมจดลงในสมุดคำพื้นฐานด้วยนะคะนักเรียน เริ่มกันเลยค่ะ บั้งไฟ บังเอิญ บัญชีงบดุล บัณฑิต บัตร บันดาล บาดาล บาทพระ บาทบง อ่า ทีนี้เรามาเล่าเรื่องนะคะ ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม จากภาพที่คุณครูเนี่ยให้นักเรียนดูกัน แล้วก็มาดูซิว่า อ่ะ มันเป็นเนื้อเรื่องมาแบบไหนบ้างนะคะ ในภาพนี้นะคะ จะเป็นภาพตอนที่ อ่า พลายงามนะคะ คนนี้ก็คือพลายงามกำเนิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ซึ่ง ซึ่งนางวันทองเนี่ยก็ได้ท้องแล้วก็ได้มาอยู่ มาอยู่กับขุนช้างแล้วใช่ไหมคะ แล้วขุนช้าง แล้วนางเนี่ยก็คลอดพลายงามมา ซึ่งตอนแรกเนี่ย ซึ่งขุนช้างเนี่ยก็คิดแน่ๆแหละว่า พลายงามเนี่ยเป็นลูกของตน แต่เมื่อพลายงามอายุได้เก้าขวบค่ะนักเรียน ก็เกิดเหตุการณ์ว่า อ่ะ ไม่ใช่ลูกของขุนช้างและ ซึ่งหน้าตาของ พลายงามเนี่ยมีหน้าตาคล้ายกับขุนแผนนั่นเอง ทำให้ขุนช้างค่ะนักเรียนได้ลวงหรือว่าหลอก พลายงามเนี่ยไปฆ่าเสียโดยเอาขอนไม้เนี่ยนะคะ โยนลงใส่ กะจะให้ตายแต่ว่า โชคดีที่ใครคะมาช่วยค่ะนักเรียน อ่า โชคดีที่ ผีพายเนี่ยที่ ขุนแผนเนี่ยได้เอาไว้ ไว้กับลูกเนี่ยไว้กับนางวันทองได้มาช่วยไว้ทันทำให้ ทำให้พลายงามเนี่ยไม่ ไม่เป็นอันตรายนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย นางวันทองก็เลยส่งพลายงามเนี่ยไปอยู่กับ สมภารแต่ว่าอยู่ไม่ได้นะคะ ก็เลย ได้ไปส่งให้ไปอยู่กับ ย่า ซึ่งย่าเนี่ยก็คือนางทองประศรีเองค่ะ ซึ่งในตอนนี้ คือออกเดินทางและ ออกเดินทางเพื่อไปยังเมืองกาญจนบุรีนะคะ เพื่อที่จะไปอยู่กับนางทองประศรี อ่าทีนี้นางทองประศรีเนี่ยเป็นคนที่หวงของมากค่ะนักเรียน ซึ่งตอนนั้น ก็คือตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นหลานของตัวเองเนาะ ก็ เนี่ยมาตีนะคะ มาไล่ตีนะ เด็กๆที่มาแอบขโมยแอบมากินมะมะยมที่อยู่หน้าบ้านของนาง นางก็เลยไล่ตีใหญ่เลย แต่ว่าขณะที่พายงามเนี่ยก็พยายามจะบอกว่า เธอเนี่ยเป็นหลานของ ของท่านเนี่ยก็ไม่ยอมฟัง แต่พอรู้เรื่องเนี่ยก็นางทองประศรีก็ไปหาไพร่มาทายาให้เรียบร้อยนะก็ ก็พายงามก็ได้เล่าให้นางทองประศรีฟังว่า ช้างเนี่ยจะทำร้ายแล้วก็นางก็เลยได้พาขุนช้างเอ่อพาพายงามเนี่ยนะคะได้ไปหาพ่อด้วยได้ได้ไปเดินทางพ่อด้วยที่ กรุงศรีอยุธยานะคะแล้วก็ได้เล่าให้ฟังว่า ขุนช้างเนี่ยจะทำร้าย ลูกทำร้ายหลานของตนซึ่งขุนแผนก็โกรธมากนะคะซึ่งขุนแผนก็โกรธมากทำให้เนี่ย ก็เลยคิดจะจะฆ่าขุนช้างเลยนะ ในตอนนี้ก็จบลงไปเท่านี้ซึ่งอันเนี้ยเป็นตอนที่กำเนิด พลายงามนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้ให้นักเรียนทุกคนมาแสดงความคิดเห็นนะคะในพฤติกรรมของด้านบวกแล้วก็ด้านลบของตัวละครเรื่องกันก่อนเริ่มจากคนคนนี้ค่ะ คนนี้ชื่อว่าพลายงามนะคะพลายงามเนี่ยซึ่งเป็นคนที่มีความอดทนนะคะไม่ว่าจะอุปสรรคใดๆเขาก็มีความอดทนมีความกตัญญูนะคะรักครอบครัวมากๆเลยแล้วก็มีฉลาดไหวพริบเอาตัวรอดได้ง่ายนะ คนนี้เก่งมากๆเลย นะต่อมาก็คือขุนช้างค่ะนักเรียนค่ะช้างเนี่ยเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบใจเนี่ยก็คือไม่ชอบขุนแผนมากเป็นไงเจ้าคิดเจ้าแค้นแผนมากเลยใช่ไหมคะเออในตอนนี้แล้วก็เป็นคนที่โหดร้ายมากๆเลยกับ นางกับคนที่ขุนช้างไม่ชอบเนี่ย ที่โหดร้ายมากเลยแต่ถ้าในด้านบวกของในด้านบวกของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คนที่ตนรักมากอย่างนางวันทองเนี่ยโอ้ยประเคนทุกอย่างให้เลยเงินทองมีเท่าไหร่ยกให้หมดฉันยกให้เธอนะคะอ่าเห็นไหมเขาก็มีด้านดีของเขาอยู่เนาะอ่ะทีนี้คนต่อมาค่ะก็คือผีพายในเรื่องนี้นะคะในตอนนี้จะมีผีพายผีพายเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มากค่ะ จงรักภักดีต่อเจ้านายตัวเองนะคะแล้วก็คอยช่วยเหลือปกปัก รักษานะคะคอยป้องป้องกันนะคะปกป้องคนครอบครัวของขุนแผนตลอดนะคะคอยอยู่กับนางวันทองนะคะอยู่กับพายงามไม่ให้มีอันตรายนะคะหลังจาก จะตอนที่ช่วย ช่วยพายงาม อ่ะ คนถัดมาก็คือนางทองประศรีนะคะ นางทองประศรีเนี่ยด้านลบก็คือเป็นคนที่ดุแล้วก็ปากร้ายเอามากๆเลย นะคะ ไม่ว่าจะลูกหลานใครนี่นางก็ตีให้หมดเลยนะคะ เป็นคนที่หวงของมาก ตระหนี่นั่นเองนะคะ หวงของ แต่ด้านบวกของนางก็มี นางเป็นคนที่รักลูกหลานของตัวเองมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ จากที่นางรู้ว่าอ่ะพายพายงามนะเป็นหลานของตนนางก็พยรีบไปหาไพลมาทายาให้ไม่เกิดฟกช้ำ นั่นเองค่ะ อ่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ค่ะ คุณครูให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวละครในเรื่องขุนช้างขุนตอนกำเนิดพลายงามนะคะ มีอยู่ด้วยกัน วันนี้ให้ให้ไปทำนะคะ ก็จะมีคนนี้ค่ะ ชื่อว่าอะไรเอ่ย นะคนนี้ชื่อว่า พลายงามนั่นเองนะคะ ก็มีนิสัยอย่างไรพฤติกรรมที่เหมาะสม หรือว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พลายงาม แล้วก็พฤติกรรมที่เราควรนำเอาไปเป็นแบบอย่าง ถัดมาคนนี้ค่ะ หัวล้านเนี่ยหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ เป็นใครคะนักเรียน อ่า เป็นขุนช้างนั่นเองนะคะ ขุนช้างมีลักษณะนิสัยอย่างไร พฤติกรรมที่เหมาะสมของเขา เอาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมด้วยนะคะ แล้วก็พฤติกรรมที่เราจะนำไปใช้เป็นแบบอย่างได้ด้วย คนถัดมาค่ะ คนนี้นักเรียนคิดว่าคนไหนสวยงามมากเลย คนนี้ชื่อว่านางวันทองนะคะ วันทองมีลักษณะอย่างไรในเนื้อเรื่องในตอนนี้นะคะ เอาตอนนี้พฤติกรรมที่เหมาะสม แล้วก็พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พฤติกรรมที่นำควรนำเอาไปใช้ด้วยนะคะนักเรียน อ่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจในข้อไหนเนื้อเรื่องไหนนะคะ ก็ให้ inbox ถามคุณครูในไลน์กลุ่มได้เลย สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันในช่วงหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย